ครับมาพูดถึงอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งวันในเกมนี้เลยนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างชลบุรีพบกับบางกอกกล๊าสนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าชลบุรีเนี่ยไปเสีย10คน
ครับ อือหือ
ตั้งแต่ต้นเกมเลยนาที 17จังหวะที่ชนินไป
ครับ โดนใบแดง
โดนใบแดงนะครับไปเล่นนอกเกม
ก็เกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าจุดเปลี่ยนเลยก็คือใบแดงนะครับจังหวะที่ชนินเนี่ยไปเล่นนอกเกมใส่ทางด้านของเมนดี้นะครับสุนัขของบางกอกกลาสซึ่ง
อืม ครับ ใช่ ครับ
ถ้าหากใครดูภาพช้าเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ผู้ตัดสินศิวกรภูดมเนี่ยไปดู VAR
อืม
ก็น่าจะเห็นชัดเจนนะครับซึ่งภาพช้าเนี่ยจับภาพเห็นด้วยถ้าเกิดใครดูกันสังเกตดีๆเนี่ยมีชนินเนี่ยไปออกอาวุธทำให้โดนใบแดงไปพอหลังจากนั้นมาเนี่ยเกมก็ตกเป็นของบางกอกกลาสเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้ตกเป็นของบางกอกกลาสโดยสิ้นเชิง
ใช่ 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 ใช่ครับ คือจริงๆบางกอก
ชลบุรีก็ทำเกมได้บ้าง
กล๊าสเองวันนี้ก็เล่น
ไม่ดีเลย
ถ้าชลบุรีไม่เหลือ10คนอ่ะเผลอๆอาจจะจบ
ใช่
0-0 อีกหนึ่งคู่
ใช่บางกอกกลาสวันนี้เนี่ยโชคดีตรงที่มีผู้เล่นมากกว่าทำให้สามารถเก็บ3แต้มไปได้แต่ถ้าเกิดผู้เล่นเท่ากันเนี่ยแล้วแท็กติกรูปเกมเนี่ยต้องบอกว่าบางกอกกลาสก็ยังคงมีปัญหาอยู่
อ่าใช่ ใช่ ใช่ก็ยังดูไม่ค่อยเฉียบคมเท่าไหร่ถึงแม้วันนี้เนี่ยจะ
อืม
ยิงได้2ลูกก็ตามนะครับแต่ก็ดูเหมือนยังขาดขาดเกินเกินอยู่ส่วนชลบุรีเนี่ยเป็นการบ้านเลยว่าออกสตาร์ทปีนี้เนี่ย5เกมเนี่ยย่ำแย่ที่สุดเลยในรอบ 10 ปีเลยนะ
ครับ อือฮึ ใช่ และที่สำคัญเนี่ยเกมในบ้านของพวกเขายังเก็บชัยชนะไม่ได้เลย
ครับ ใช่ใช่แพ้สุโขทัย
นี่คือปัญหาสำคัญเลยที่แฟนบอลเนี่ยโอ้โหอยากจะเฮในบ้านบ้าง
ใช่เดี๋ยวรอดูนะวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าผิดหวังนะครับของโกรันบายักทาเรวิชครับ
ครับ อือฮึ